สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของซีรีส์การกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีขนาดใหญ่กันนะครับครับเมื่อคลิปสองคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ออกคลิปเกี่ยวกับยาฆ่าหญ้าในข้าวนาปีขนาดใหญ่ โพลีบีทสามพลังบวกรุ่นใหม่นะเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะครับด้วยสูตรสามพลังบวกกำจัดหญ้าได้ทั้งใบแคบใบกว้าง กกและเถาเลื้อยกันนะครับครับก็ออกไปได้ประมาณคลิปสองคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเจาะจงรายละเอียดเกี่ยวกับวัชพืชแต่ละชนิดแต่ละชนิดกันนะครับเพื่อให้เกษตรกรจะได้เข้าใจกันอย่างถ่องแท้กันเลยนะครับว่าวัชพืชแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างสร้างความเสียหายให้กับอะไรเกษตรกรบ้างแล้วก็มีลักษณะหน้าตาเป็นกันอย่างไรบ้างครับครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เข้าต่อในของวัชพืชชนิดต่อไปเลยนะครับวัชพืชตัวต่อไปนะครับก็ยังเป็นอยู่ในช่วงของวัชพืชใบแคบกันอยู่นะครับก็เป็นหญ้าที่โด่งดังในข้าวนาปรังกันอย่างมากเลยนะครับตอนนี้กำลังลุกคืบลงมาในข้าวนาปีกันทั่วประเทศเลยนะครับนั่นก็คือหญ้า ข้าวนกนะครับหรือบางพื้นที่เรียกเป็นหญ้าพุ่มพวงกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของหญ้าข้าวนกนี่เป็นกันอย่างไรบ้างนะครับ อ่านี่เลยนะครับผมก็ได้เตรียมรูปภาพมาให้ดูเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับคือรูปของหญ้าข้าวนกอ่ากล้องมาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ลักษณะดอก ชัดเจนเลยนะครับนี่ก็คือหญ้าข้าวนกหรือบางพื้นที่เรียกหญ้าพุ่มพวงนะครับมหาสารคามเรียกหญ้าจงเจริญกันนะครับครับนี่ก็คือหญ้าข้าวนก นะครับหญ้าตัวแรกเลยนะครับหญ้าตัวที่สองวันนี้นะครับก็เป็นหญ้านกสีชมพูนะครับหญ้าตัวนี้ก็จะขึ้นในกลุ่มของข้าวนาปีเป็นหลักเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับเยอะมากวันนี้ก็เลยเป็นหญ้าสองชนิดด้วยกันนะครับในคลิปวันนี้นะครับนะครับตัวแรกเลยหญ้าข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกนี่จัดเป็นวัชพืชใบแคบนะครับก็คือลักษณะใบนี่อาจจะคล้ายๆข้าวแต่ไม่ได้เหมือนข้าวนะครับไม่เหมือนกับหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนี่เนี่ยใบเหมือนข้าวเลยทำให้เกษตรกรอาจจะหลงว่าเป็นต้นข้าวได้แต่หญ้าข้าวนกนี่กับใบข้าวนี่จะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของดอกมาดูตอนต้นเล็กๆนี่หญ้าข้าวนกนี่หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับต้นข้าวนกเอ๊ะหญ้าข้าวนกนะครับตอนสูงประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับเราสามารถแยกออกได้แล้วว่านี่คือหญ้าข้าวนก โดยให้ไปดูที่โคนต้นนะครับโคนต้นนี่จะมีลักษณะเป็นสีแดงเรื่อๆนะฮะสีแดงเรื่อๆซึ่งแตกต่างจากหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนจะเป็นสีม่วงเข้มเลยนะครับนะส่วนหญ้าข้าวนกนี่จะเป็นสีแดงเรื่อๆเวลาต้นใหญ่ขึ้นมาประมาณนักศอกหนึ่งนี่ต้นจะนิ่มๆจะแตกต่างจากต้นข้าวนี่จะออกต้นแข็งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหญ้าข้าวนกนี่ต้นจะนิ่มๆนะแต่ก็ไม่ได้เป็นนิ่มมากเกินไปนะแต่ว่านิ่มพอสมควรเลยนั่นคือลักษณะของหญ้าข้าวนกตัวนี้นี่ต้นหญ้าข้าวนกนี่จะไม่ล้มนะครับจะเป็นต้นกอใหญ่ๆเลยนะครับกอใหญ่ๆแล้วก็จะระบบรากนี่แน่นอนก็จะเป็นระบบรากที่เยอะนะเยอะไม่แตกต่างจากหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนะอาจจะน้อยกว่านิดหนึ่งแต่ก็สร้างความเสียหายให้ระดับหนึ่งก็คือแย่งปุ๋ยเวลาเราเกษตรกรชาวนาหว่านปุ๋ยลงไปในนาข้าวนะครับก็จะหญ้าข้าวนกนี่ก็จะแย่งกินปุ๋ยได้เร็วกว่าต้นข้าวนะครับเราก็จะเป็นกอใหญ่ๆเลยถ้าขึ้นหนาๆนี่ โอ้ยผมเคยเจอเยอะมาแล้วนะครับมองไปนี่มีแต่หญ้าข้าวนกเลยไม่เห็นข้าวเลยนะครับนี่คือหญ้าข้าวนกนะครับเยอะมากแต่มีข้อดีอย่างคือไม่ล้มนะครับก็ยังยืนอยู่กับต้นข้าวนะจนที่มาแซวกันว่า ข้าวเกี่ยวตอนไหนข้าวนกก็จะเกี่ยวกันตอนนั้นเลยนะครับครับแต่พอเวลาเอาข้าวไปที่โรงสีเอาข้าวไปที่ลานข้าวนะครับเท่าแก่หรือว่าโรงสีหรือว่าลานข้าวนี่จะทำการหักเมล็ดปนเปื้อนเป็นอย่างมากเลยนี่คือความเสียหายของหญ้าข้าวนกนะครับจะราคารับซื้อของโรงสีหรือลานข้าวนี่จะลดลงเพราะว่ามีการ ปนเปื้อนเข้าไปเยอะจนเกินไปนี่ก็คือหญ้าข้าวนกนะครับนะอย่าลืมนะครับตอนหนึ่งเซนเล็กๆนี่ดูออกได้เลยนะครับสีแดงเรื่อๆต้นใหญ่มาประมาณหนึ่งฟุตนี่จะเป็นต้นนิ่มๆนะครับสีแดงเรื่อยๆนี่ก็จะจางลงเป็นอย่างมากเลยนะครับเส้นกลางใบก็จะเป็นเส้นสีใสเลยนะใหญ่แตกต่างจากใบข้าวอย่างชัดเจนเลยนี่คือหญ้าข้าวนกหรือหญ้าจงเจริญนะครับอันนี้ก็คือเป็นวัชพืชตัวที่สองในนาข้าวนะครับมาดูวัชพืชตัวที่สามเลยนะครับนี่เลยนะครับอ้าวกล้องมาใกล้ๆเลยนะครับดูลักษณะดอกเลยนะครับตัวนี้ นะครับหญ้าตัวนี้เรียกว่าหญ้านกสีชมพูนะหญ้านกสีชมพูนะครับลักษณะดอกนี่จะออกมาเป็นสับหว่างกันนะครับลักษณะลำต้นนะครับตอนต้นเล็กๆนะครับสูงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ กกมันหรือว่าโคนนี่จะออกสีม่วงๆคล้ายกับหญ้ากระดูกไก่หรือว่าหญ้าก้องแขนนะครับแต่ว่าหญ้าก้องแขนนี่จะเป็นกอใหญ่เลยนะครับแต่หญ้า นกสีชมพูนี่จะเป็นเลื้อยไปกับพื้นดินนะครับเป็นเลื้อยไปกับพื้นดินเป็นข้อปล้องสั้นๆนะครับนี่คือหญ้านกสีชมพูตอนนี้เริ่มมีการระบาดในหลายๆพื้นที่เข้ามาบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็คือหญ้าตัวที่สองนะครับที่สร้างความเสียหายแน่นอนระบบรากของหญ้าตระกูลใบแคบสามชนิดนี้นะไม่ว่าจะเป็นหญ้ากระดูกไก่หญ้ากองแขนนี่ระบบรากนี่เยอะที่สุดเลยนะครับประเภทว่าคนหนุ่มๆนะถ้าตอนกอใหญ่ๆเนี่ยอาจจะดึงไม่ขึ้นนะครับเพราะเพราะว่าระบบรากนี่ที่มันเยอะมากรองลงมาก็เป็นหญ้าข้าวนกแล้วก็หญ้านกสีชมพูเนี่ยระบบรากนี่จะเยอะมากทำให้มีการแย่งปุ๋ยเวลาเราหว่านปุ๋ยนี่แย่งปุ๋ยแย่งกินปุ๋ยได้เร็วกว่าข้าวได้เก่งกว่าข้าวเพราะสังเกตเวลาเราหว่านปุ๋ยไปนะครับหญ้าข้าวนกนี่จะขึ้นมาก่อนต้นข้าวเลยนะครับเพราะว่าระบบรากนี่มันเยอะมากนะครับทำให้หญ้านี่กินก่อน กินได้เยอะกว่าแล้วก็จะโตได้เร็วกว่าต้นข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือข้าวนาปรังนะครับนี่คือหญ้าข้าวนกหรือว่าหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้าจงเจริญกันนะครับครับครับนี่ก็คือวัชพืชอีกสองชนิด ที่เป็นชนิดใบแคบนะฮะที่ทำความเสียหายให้กับต้นข้าวนะครับทำให้แก่เกษตรกรมากขึ้นนะครับนี่คือกลุ่มของวัชพืชใบแคบนะครับที่ตัว สามพลังบวกเรานะครับสามารถกำจัดได้นะครับสามารถกำจัดได้ด้วย โพลีบีทสามพลังบวกรุ่นใหม่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือโพลีบีทสำหรับหญ้าใบแคบที่กำจัดได้นะตัวแรกเลยหญ้ากองแขนนะครับวันนี้ก็หญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงหญ้าจงเจริญหญ้านกสีชมพูแล้วยังมีหญ้าอีกตัวหนึ่งเรียกว่าหญ้ารังนกนะฮะตอนนี้เพิ่งเริ่มเริ่มมีบ้างเล็กน้อยในพื้นที่ก็คือเป็นก้านชูสูงมากปุ๊บก็จะมีดอกอยู่ตรงข้างหน้าอยู่สี่แฉกนะครับสี่ห้าแฉกนะก้านยาวๆนั่นแหละครับเรียกหญ้า รังนกนะครับก็ตัวสามพลังบวกก็กำจัดได้นะครับอันนี้ก็คือ ในกลุ่มของวัชพืช ใบแคบในข้าวนาปีกันเลยนะครับครับก็จะมีอยู่ประมาณสี่ตัวที่ตัวสามพลังบวกกำจัดได้ตัวแรกเลยนะครับ ก้องแขน กระดูกไก่ กอแดงหญ้าทูบหญ้าเดือยนะครับวันนี้ก็หญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงหญ้าจงเจริญหญ้านกสีชมพูแล้วก็หญ้ารังนกนะครับที่โพลีบีทสามพลังบวกกำจัดได้คลิปต่อไปก็จะเป็นในกลุ่มของเรื่องวัชพืชใบกว้างนะครับซึ่งสามพลังบวกนี่กำจัดได้ทั้งสี่กลุ่มด้วยกันวัชพืชใบแคบวัชพืชใบกว้างนะครับวัชพืชตระกูลกกและวัชพืชตระกูลเถาเลื้อยนะครับเราก็จะออกคลิปในเป็นซีรีส์ต่อต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรกรท่านใดนะที่สนใจอยากจะได้โพลีบีทสามพลังบวกรุ่นใหม่เข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไปใช้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขากระจายอยู่ทั่วภาคอีสานตอนกลางนะครับแล้ว
You're listening to ดี เจ Fanta Remix.